ครับนี่เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ กันแนวที่ครับล้อมที่หนึ่งไร่ครับอันนี้ ครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยครับช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ครับผมฝากผลงานนะครับช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับแนวรั้ว กั้นแนวที่นะครับสวัสดีครับ